สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่พารวยเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็จะพา FC มาตามแนวทางเลขเด็ดเลขดังของน้องข้าวปั้นนะคะ ก่อนจะไปเบิ่งของงวดวันที่ 17 เดี๋ยวแอดจะเอางวดวันที่ 30 ธันวาให้ดูก่อนนะคะ นี่นะคะ สำหรับแนวทางของน้องข้าวปั้นไปจกไข่เนาะค่ะ ก็ได้ 681 นะคะ แล้วก็ไปเสี่ยงเซียมซีนะคะ ได้ 6 นะคะ แต่ว่า 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันนะคะ แล้วก็แอดกาเพิ่นตี แอดกาเพิ่นตัดให้เนาะค่ะ ก็คือ 816 นะคะ แล้วก็น้องข้าวปั้นบอกอยู่ที่ดอนธาตุเนาะค่ะ ก็คือ 098 นะคะ นี่นะคะ ถ้า FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเมิด เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆ จากทางช่องใหม่พารวยนะคะ เดี๋ยวแอดจะเอางวดวันที่ 17 ให้เบิ่งนะคะ ว่าน้องข้าวปั้นจะได้แนวทางตัวเด็ดตัวดีตัวใดนะคะ มาฝากแฟนคลับแฟนช่องใหม่พารวยนะคะ นี่นะคะ สำหรับงวดที่แล้วนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นงวดที่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงวดวันที่ 17 เดือนมกรา พ.ศ. 65 นะคะ นี่นะคะ น้องข้าวปั้น พอดีพระใหม่โทรมาแบบสายด่วนๆ นะคะ ว่าจะย้ายกุฏิเนาะค่ะ มาที่นี่น้องข้าวปั้นก็เลยนอนนะคะ นอนอยู่น้องข้าวปั้นก็เลยละเมอบอกแบบ แต่ว่าอันนี้ก็ FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าน้องข้าวปั้นเพิ่นละเมอบอกเนาะค่ะ ก็คือ 7016 เนาะค่ะ ตัดเล่นด้วยนะคะ นี่นะคะ แอดก็เลยได้เอามาฝากมานำเสนอให้กับ FC ได้รับชมรับฟังนะคะ บางเทื่อน้องข้าวปั้นจะให้โชคให้ลาภนะคะ บางเทื่อมีปู่มาบอกน้องข้าวปั้นก็ได้นะคะ เพราะว่าน้องข้าวปั้นนี่เพิ่นจะละเมอนอน ถ้าเพิ่นเล่นคักหรือว่าเพิ่นนอนอิ่มเต็มอิ่มนี่เพิ่นจะมักละเมอบอกเนาะค่ะ นี่นะคะ แต่น้องข้าวปั้นไปละเมอบอกอยู่ที่วัดที่ว่าพระใหม่ไปบวชเนาะค่ะ นี่นะคะ ก็ได้ 7016 นะคะ FC ก็ลองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ <coughs> นี่นะคะ แต่ FC ท่านใดมาคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไป หาแนวทางเด็ดๆ มาฝาก FC นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ต้องขออนุญาต FC ทุกคนทุกท่าน จบลงเพียงเท่านี้ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ